ชีวภาพ แล้วก็ส่วนที่จะซื้อสำหรับเกษตรกรที่ผลิตน้ำส้มควันไม้ไว้ใช้เอง เขาก็จะมีครบหมดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ผลิตเอง ลงทุนซื้อน้ำส้มควันไม้ลิตรหนึ่งก็หนึ่งร้อยบาท นะคะ ลิตรหนึ่งหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ กามอกโซนหรือยาเนี่ยร้อยซีซีถ้าคิดไปแล้ว มันก็ประมาณร้อยซีซีก็ตกประมาณสิบห้าบาทที่เราเติมลงไปแค่นั้นเองนะคะ ในการเตรียมสารเคมีตัวนี้หนึ่งครั้งเนี่ยตัวเนี้ยค่อนข้างประสิทธิภาพถ้าใช้เนี่ยจะปราบได้นุกนุกให้เลยจากผลที่นุกลองฉีดดูนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบร้อย นะคะ เท่าๆกับที่เราใช้สารเคมีร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ทำให้เกษตรกรเนี่ยลดนะคะหนึ่งเลยสิ่งที่เราได้สารเคมีที่ตกค้างในแปลงน้อยลงแน่นอน เพราะว่าเราลดปริมาณการใช้เราไม่ได้ใช้เข้มข้นนะคะสองคือกลุ่มน้ำหมักชีวภาพน้ำส้มควันไม้ฉีดเข้าแปลงไปแล้วนะคะสรรพคุณของน้ำส้มควันไม้กลิ่นของเขาก็ไล่แมลงอยู่แล้วนะคะวัชพงวัชพืชในแปลงเราเนี่ยแมลงก็จะไม่เข้ามาวางไข่ เขาได้กลิ่นมาก็เขาก็จะไม่อยู่แล้วน้ำหมักชีวภาพสเปรย์ลงไปนะคะลักษณะการ การทำลายของวัชพืชเนี่ยมันจะไม่ใช่การเผาไหม้ถ้าเป็นใช้สารเคมีหญ้าจะมีลักษณะแห้ง แห้งนะคะแห้งเป็นลักษณะเผาไหม้เป็นแบบเขาจะโดนแบบเหมือนโดนแบบมันแห้งมันไหม้แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะเปื่อยแล้วก็ย่อย อ่ามันจะค่อยแห้งเหลืองนะคะเปื่อยย่อยแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยหน้าดินอีกทีหนึ่งนะคะก็สามารถชะลอควบคุมไม่ให้วัชพืชรุ่นใหม่เนี่ยเกิดได้คราวนี้มันต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่ตรงนั้นอีกเป็นแห้วหมูหรือเป็นกลุ่ม วัชพืชใบกว้างอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีอายุในการที่แบบว่าจะเกิดขึ้นมาอีกบางตัวก็คือทำลายไปถึงชั้นรากนะคะก็ดีหน่อยแต่อย่างแห้วหมูเนี่ยนุกก็สู้มานะคะแห้วหมูก็คือจะชะลอไม่ให้เขาเกิดรุ่นใหม่มาได้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ถ้าพูดถึงเราทำทำจัดการหญ้าหนึ่งครั้งนะคะแล้วเราเตรียมปลูกลงพริกลงมะเขือ พริกมะเขือเราประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ย ก็โตละหญ้ายังไม่ขึ้นนะคะหญ้าก็จะเหลืองๆเขียวปิ่มๆไม่อยากจะขึ้นอยากจะตายนะคะเราก็บำรุงต้นไม้ของเราเนี่ยให้เขา พ้นหญ้านะคะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ถ้าเป็นตัวอินเอ่อเป็นอินทรีย์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะมีอยู่ในสูตรก็แนะนำให้ใช้เป็นต้นกล้วยนะคะมาสับอันนี้ไม่เลือกไม่จำเป็นจะต้องเป็นหน่อกล้วยใช้กล้วยแบบกล้วยยังไม่ออกเครือหรือออกเครือแล้วก็ได้นะคะก็คือสับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะตัวนี้ก็ต้องเอ่อหมักไว้นะคะเจ็ดวันแล้วก็เติมพวกเนี่ยค่ะพวกเนาะจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ มีพอทสองก็ใช้พอทสองถ้าเกิดชาวบ้านแบบว่าเขามีจุลินทรีย์ท้องถิ่นของเขาเองที่เขาทำเองเขาอาจจะทำเป็นน้ำ อี เอ็ม ก็ให้เขาใช้ตัวนั้นก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดเพิ่มจุลินทรีย์ลงไปเยอะเติมแป้งข้าวหมากปกติแป้งข้าวหมากมันเป็นเม็ดๆเนาะไอ้นี่ลูกซื้อมาแล้วปรากฏว่ามอดมันขึ้นมันพุนหนูก็เลยต้องมาเก็บ ใส่ขวดไว้นะคะเติมจุลินทรีย์ในนมลงไปนะคะเติมเพิ่มได้นะ ถ้าเป็นสูตรที่เป็นยาฆ่าหญ้าที่เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะคะ จะใช้นะคะตัวที่จะเพิ่มประสิทธิภาพที่นุกลองทำเติมกับไม่เติมนะคะตัวดินประสิวตอนนี้นุกก็ยังไม่ได้ไปดูศึกษาเชิงลึกว่าไอตัวดินประสิวเนี่ยถ้าเอามาเติมเพิ่มมันคือกระตุ้นในเรื่องของตัวอะไรแต่ปรากฏว่าใช้น้ำหมักนะคะที่เป็นน้ำหมักเพียวๆแล้วราดรดไปเลยเนี่ยมันทำให้หญ้าตายจริงนะคะแต่ไม่ถึงสองอาทิตย์เขาได้รับน้ำความชื้นได้รับเอ่อน้ำคงน้ำค้างเขาก็จะเขียวกลับมานะคะแต่พอเราเติมสูตรเนี่ยเราเพิ่มดินประสิวเข้าไป นะคะเพิ่มด่างทับทิมลงไปด้วยนะคะตัวนี้คือสามารถที่จะทำลายแล้วชะลอให้วัชพืชตัวนี้คือตายคือเขาจะสลบมาค่ะอยู่ประมาณ สามถึงสาม อาทิตย์ นะคะ แต่ยิ่งถ้าเราทำแล้วเราไถกบเนี่ยตัวนี้คุมวัชพืชได้เป็นเดือนเลย แต่ถ้ากรณีที่เราเนี่ยจะสเปรย์แค่แปลงแล้วเราไม่มีการไถกบเนี่ยเขาจะชะลอไม่ให้วัชพืชงอกใหม่เนี่ยอยู่ประมาณสามสัปดาห์ถ้ายิ่งเป็นหน้าแล้งเนี่ยนะคะจะยิ่งอยู่ได้นานแต่ถ้าเป็นหน้าฝนเดี๋ยวนุ๊กมีแปลงสาธิตที่นุ๊กฉีดแล้วเดี๋ยวให้ดูกันนะคะตอนเดี๋ยวบรรยายจบก่อนก่อนจะกลับนะคะก็ดูประสิทธิภาพตัวนี้ก็จะเป็น อี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ๆที่จะไปขยายผลต่อลองประเมินดูซิว่า เออมันควรที่จะส่งเสริมหรือแนะนำไหมหรือเราพอใจไหมเราฉีดควบคุมได้ขนาดนี้หนึ่งอาทิตย์เนี่ยหญ้าอยู่ประมาณนี้โดนฝนวันเว้นวันอย่างเงี้ยมันก็ยังอยู่ประมาณนี้ อ่าเราเราโอเคไหมก็คือการก็คือถ้าเป็น อี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะได้แค่ประมาณควบคุมได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจะแบบว่าไม่ได้ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะคราวนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับความแตกต่างในเรื่องของน้ำหมักหมักบางทีน้ำหมักบางตัวความเป็นกรดมันสูงมากนะคะแต่เกษตรกรเนี่ยเขาจะไม่รู้หรอกนะคะว่ากรดมันมากมันน้อยแต่ของเราเนี่ยเรามีกระดาษ ทดสอบอะค่ะ ที่ที่ test pH เราจะรู้ว่า น้ำหมักตัวนี้ตอนที่เราเติมนะค่า pH อยู่ประมาณ สามจุดห้า อยู่ที่สี่อ่ะก็โอเคกรดสูงแล้วนะเราก็ผสมแล้วเราก็ฉีดพ่นไปก็จะทำข้อมูลสภาพอากาศวันนี้ฉีดก่อนฝนจะเจอฝนนะคะหรืออาจจะต้องซ้ำสองรอบอะไรเงี้ยเพื่อให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้นนะคะอันนี้มันอย่างที่ลูกบอกคือปัจจัยอะในเรื่องของดินฟ้าอากาศเนี่ยมันมีผลกับตัวที่เราจะต้องใช้ด้วยนะคะไม่ได้หมายความว่าโอ๊ยใช้ยังไงฝนตกยังไงฉีดแล้วก็ตายแน่นอนธรรมชาตินะคะมันก็มีการชะล้างส่วนที่มันดูดซึมเข้าไปนะคะมันก็มันก็ตายไปแต่ส่วนที่มันยังไม่ดูดซึมได้ไม่เต็มที่ยังไม่แสดงอาการมันถูกชะล้างออกไปเขาก็คงสภาพความเขียวอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเขา เนาะ หมดแล้วค่ะ นะคะในเรื่องของน้ำหมักนะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเดี๋ยวพี่ๆนะคะมาดูได้นะคะว่าเราทำอะไรบ้างก็จะมีหลายตัวดูในเรื่องของกลิ่นของสีความแตกต่างนะคะอ๋อขอเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งตอนนี้กระแสอีกนะคะพี่ใจกระแสเนาะ อันนี้จะเป็นกลุ่มน้ำหมักไม่ใช่การหมักแต่เป็นการสกัดอย่างที่นุกบอกนะคะสกัดอันนี้ใช้เปลือกหอยนะ